มาติดตามกันต่อนะครับช่วงนี้ไปดูข่าวสารรอบรั้วกรุงเทพมหานครครับ
ไปเริ่มต้นกันนะคะทางด้านของสภากรุงเทพมหานครค่ะได้มีการแถลงผลการประชุมสภากรุงเทพมหานครในเรื่องของการใช้งบประมาณการจัดกิจกรรมประดับไฟเพราะมีการเร่งให้ฝ่ายบริหารนะคะดำเนินการซ่อมแซมรถดับเพลิงและกู้ภัยเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ร้อยตำรวจตรีเกียงศักดิ์โลหะชาละประธานสภากรุงเทพมหานครเป็นประธานแถลงข่าวผลการประชุมสภากรุงเทพมหานครสมัยประชุมสามัญครั้งที่หนึ่งพร้อมมีสมาชิกสภากรุงเทพมหานครร่วมแถลงข่าวในประเด็นวาระกระทู้ถามสดเรื่องขอทราบเหตุผลและความจำเป็นการใช้งบประมาณจำนวน สามสิบเก้า ล้านบาท ในการจัดแสดงแสงไฟบริเวณลานคนเมืองในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทั้งนี้สมาชิกสภากรุงเทพมหานครได้รับทราบประเด็นดังกล่าวอย่างต่อเนื่องผ่านสื่อช่องทางต่างๆและไม่ได้นิ่งนอนใจ โดยคณะกรรมการติดตามงบประมาณกรุงเทพมหานครได้ติดตามข้อมูลข่าวสาร แต่อย่างไรก็ตามทางสภากรุงเทพมหานครมีการตั้งข้อสังเกตว่าในอนาคตควรจะมีข้อกฎหมายที่ให้สภากรุงเทพมหานครสามารถรับรู้รายการใช้งบประมาณของกรุงเทพมหานครเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนเราจะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ร้อยตำรวจตรีเกียงศักดิ์โลหะชาละเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
ทั้งภาครัฐแล้วก็ของภาคส่วนท้องถิ่นเกือบทุกแห่ง จะมีงบกลางเพื่อเปิดโอกาสให้กับผู้บริหาร ได้ใช้ในกรณีฉุกเฉินจำเป็น นะครับย้ำนะฮะฉุกเฉินจำเป็น เช่น น้ำท่วม ไฟไหม้หรืออะไรก็ตามแต่ นะหรือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องเป็นเรื่องของความฉุกเฉินและจำเป็น นะหากไม่ทำอาจจะเกิดความเสียหายนะครับเพราะฉะนั้น ทุกแห่งจะต้องมีการตั้งวงเงินนี้ไว้ นะเพื่อเปิดโอกาสให้ฝ่ายบริหารซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าฝ่ายบริหารเข้ามาจากการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นโอกาส ก็ต้องเปิดโอกาสให้ฝ่ายบริหารเขามีช่องทาง ที่จะใช้งบประมาณฉุกเฉินได้ แต่คำว่าฉุกเฉินจำเป็นมันอยู่ในดุลพินิจของแต่ละคน นะในกบอกว่า จำเป็นฉุกเฉินแต่ในขอบอกว่ามันอาจจะไม่จำเป็น และไม่ฉุกเฉินขนาดนั้นก็อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่จะต้องให้ สื่อมวลชนและประชาชนเป็นผู้ตัดสิน
นอกจากนี้สภากรุงเทพมหานครยังได้กล่าวถึงกระทู้ถามสดเรื่องขอทราบปัญหาอุปสรรคและแนวทางการบริหารจัดการการซ่อมและบำรุงรักษารถยนต์ดับเพลิงและรถกู้ภัย โดยทางสภากรุงเทพมหานครมีการตั้งข้อสังเกตว่าปัจจุบันการนำรถยนต์ดับเพลิงและกู้ภัยมาเพื่อซ่อมแซมมีความล่าช้าจึงได้เสนอให้ผู้บริหารกรุงเทพมหานครดำเนินการเร็วขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
สภากรุงเทพมหานครนะครับเร่งฝ่ายบริหารกรุงเทพมหานครคัดเลือกคณะกรรมการชุมชนแทนตำแหน่งที่ว่างเพื่อเป็นการลดช่องโหว่การประสานนโยบายในพื้นที่ ร้อยตำรวจตรีเกรียงศักดิ์โลหะชาละประธานสภากรุงเทพมหานครเป็นประธานการประชุมสภากรุงเทพมหานครสมัยประชุมสามัญสมัยที่หนึ่งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีนางผุษดีตามไทยรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร สมาชิกสภากรุงเทพมหานครและคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครเข้าร่วมการประชุมที่ห้องประชุมสภาศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร โดยในที่ประชุมมีการพิจารณากระทู้ถามของนายไพฑูรย์ขำพรัตน์สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเรื่องการจัดตั้งคณะกรรมการชุมชนแทนคณะกรรมการชุมชนที่ลาออกทั้งคณะหรือเกินครึ่ง เนื่องจากพบว่าคณะกรรมการชุมชนบางชุมชนได้มีการลาออกเกินครึ่งทำให้การดำเนินงานตามนโยบายของกรุงเทพมหานครและรัฐระหว่างชุมชนกับหน่วยงานขาดความต่อเนื่อง พร้อมตั้งข้อสังเกตให้ผู้บริหารเร่งหาแนวทางการจัดตั้งคณะกรรมการชุมชนเพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่างโดยใช้วิธีการคัดเลือกแทนตำแหน่งหรือทำหนังสือเวียนไปยัง ห้าสิบ เขตเพื่อแก้ไขปัญหาให้เกิดความต่อเนื่อง ในการดำเนินนโยบายด้านการพัฒนาชุมชนของกรุงเทพมหานคร นางผุษดีตามไทยรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่าฝ่ายบริหารกรุงเทพมหานครได้ให้ความสำคัญกับนโยบายด้านการพัฒนาชุมชนและสวัสดิการแก่ประชาชนอย่างต่อเนื่องเนื่องจากคณะกรรมการมีชุมชนมีความสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายของกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันคณะกรรมการชุมชนประมาณ สามพัน คนในพื้นที่ ห้าสิบ เขตที่กำลังจะหมดวาระหรือมีการลาออกจากตำแหน่งโดยทางฝ่ายบริหารมีแนวทางที่จะพิจารณาและแก้ไขปัญหาตรงกันกับข้อสังเกตของสมาชิกสภากรุงเทพมหานครและจะขอรับข้อสังเกตไปพิจารณาร่วมกันกับฝ่ายบริหารในการหารือแนวทางเพื่อแก้ไขปัญหาคณะกรรมการชุมชนโดยเร็วต่อไป
ทางกรุงเทพมหานครนะคะได้มีการจัดประชุมวิชาการนิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนฐานทรัพยากรท้องถิ่นระดับภูมิภาคครั้งที่สี่ทั้งนี้เพื่อเป็นการร่วมกันสร้างจิตสำนึกรักป่าไม้ธรรมชาติให้เกิดขึ้นในสังคม นายจุมพลสำเภาพลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานประชุมคณะกรรมการโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สนองพระราชดำริโดยกรุงเทพมหานครครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งในปีนี้ทางกรุงเทพมหานครจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมวิชาการและนิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนและฐานทัพขออภัยค่ะฐานทรัพยากรท้องถิ่นระดับภูมิภาคครั้งที่สี่ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สอง สิงหาคม สำหรับพิธีเปิดจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม เวลา สิบสี่นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดงาน ทอดพระเนตรนิทรรศการ ณ สำนักพระราชวังสนามเหนือป่า พระราชวังดุสิต ส่วนกิจกรรมภายในงานจะมีการประชุมวิชาการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน การประชุมวิชาการงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น การจัดแสดงนิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์ โรงเรียนที่ได้รับป้ายพระราชทานการสนองพระราชดำริ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนและเกียรติบัตรขั้นต่างๆ การจัดแสดงนิทรรศการท้องถิ่นของสำนักงานเขต และองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นของหน่วยงานที่ร่วมสนองพระราชดำริ และการจัดแสดงนิทรรศการสนองพระราชดำริของกรุงเทพมหานคร การจำหน่ายสินค้าโอท็อป และการแสดงของโรงเรียนในกลุ่มสมาชิก นอกจากนี้จะมีการจัดแสดงนิทรรศการในงานประชุมวิชาการและนิทรรศการ ทรัพยากรไทย หวนดูทรัพย์สิ่งสินตน ณ มหาวิทยาลัยขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น โดยจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มีนาคม ซึ่งจะนำเสนอในหัวข้อ ฐานทรัพยากรท้องถิ่นในพื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์
ไปดูต่อนะครับ กรุงเทพมหานครเตรียมพลิกฟื้นคุณภาพน้ำในคลองในพื้นที่กรุงเทพมหานครให้กลับมาใสสะอาดภายใน สอง ปีนะครับ โดยจะเริ่มต้นที่คลองแสนแสบเป็นแห่งแรก จากนั้นจึงขยายไปยังคลองอื่นๆ รวมไปถึงการปรับภูมิทัศน์ริมคลองด้วย สำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครมีโครงการที่จะพัฒนาฟื้นฟูคุณภาพน้ำในคลองสายหลักเริ่มต้นที่คลองแสนแสบตามแผนปฏิบัติการของคณะรัฐมนตรีที่มีมติเห็นชอบให้พัฒนาคลองแสนแสบสะอาดใน สอง ปีเป็นภารกิจหนักที่ต้องใช้งบประมาณสูงมากในการปรับปรุงคุณภาพด้านน้ำและด้านกายภาพของคลอง มีงานที่จะต้องดำเนินการอาทิเรื่องของโรงบำบัดน้ำเสียและระบบป้องกันและรวบรวมน้ำก่อนที่จะเข้าศูนย์บำบัดน้ำรวมทั้งก่อสร้างเขื่อนสองฝั่งคลองจะทำเลนจักรยานปรับปรุงภูมิทัศน์และจะทำลานกีฬาเพื่อสุขภาพของชุมชน ส่วนอีกคลองคือคลองลาดพร้าวที่ต้องดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีให้ก่อสร้างเขื่อนริมคลองรวมทั้งฟื้นฟูสภาพน้ำและปัญหาชุมชนริมคลองให้มีสุขภาวะที่ดี สร้างระบบบำบัดน้ำเสียโดยให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการทำให้คลองลาดพร้าวกลับมามีชีวิตสามารถใช้สัญจรเพื่อการท่องเที่ยวและเป็นทางเลือกการเดินทางแก้ไขปัญหาการจราจรทางถนนพหลโยธินและถนนวิภาวดีรังสิตมีจุดเชื่อมต่อระบบขนส่งมวลชนรถไฟฟ้าหลายสาย ช่วยให้การเดินทางของประชาชนจากฝั่งทิศเหนือเข้าสู่ใจกลางเมืองได้สะดวกขึ้น ขณะที่กรุงเทพมหานครกำลังเริ่มก่อสร้างระยะแรกในจุดที่ไม่มีบ้านรุกล้ำหรือว่าซึ่งมีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่การก่อสร้างรวม ยี่สิบสอง กิโลเมตร นอกจากนี้ในส่วนของคลองประเวศบุรีรมย์เป็นอีกคลองสายหลักที่มีความสำคัญในการดำรงชีวิตหลายชุมชนที่ผ่านมาที่หลายพื้นที่ของกรุงเทพซึ่งกรุงเทพมหานครดำเนินการปรับสภาพน้ำอยู่ โดยได้ลงพื้นที่สำรวจคลองประเวศพบว่าเป็นคลองที่รับน้ำเสียเยอะมาก หลายจุดรับน้ำเสียจากชุมชนและพื้นที่ทำการเกษตร ปล่อยสารเคมีลงสู่คลองโดยตรง ทำให้คุณภาพน้ำในคลองแย่มากเกือบทุกจุดตลอดสาย มีค่า ดี โอ ที่ต่ำมากนะครับ และกำลังเร่งปรับปรุงคุณภาพ น้ำให้กลับมาดี สิ่งมีชีวิตสามารถอยู่ได้ โดยมีการทำงานร่วมกับชุมชนริมคลอง สร้างชุมชนคนรักคลอง มากกว่า สิบ ชุมชน รวมทั้งประสานความร่วมมือกรมโรงงานอุตสาหกรรม ตรวจตราโรงงานในพื้นที่ร่วมกันป้องกันน้ำเสียลงสู่คลอง ฟื้นฟูให้คลองประเวศเหมาะสำหรับการเกษตรกรรมนะครับ และใช้ชีวิตคู่กับน้ำที่ชุมชนริมคลองภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
และเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ทางมูลนิธิปอเต็กตึงได้มอบอุปกรณ์การเรียนให้กับนักเรียน ทั้งในโรงเรียนกรุงเทพมหานครและภูมิภาคต่างๆ กว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาท มูลนิธิปอเต็กตึงนำโดยนายวิเชียรเตชะไพบูลย์ รองประธานกรรมการมูลนิธิ พร้อมด้วยกรรมการมูลนิธิจัดพิธีมอบสมุดดินสอและไม้บรรทัด หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน ชุดเพื่อเป็นของขวัญวันเด็กให้แก่โรงเรียนทั้งในเขตกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลจำนวน สองร้อยห้าสิบ โรงเรียน เนื่องในวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายวิเชียรกล่าวว่าทุกปีทางมูลนิธิจะมอบของขวัญวันเด็กให้กับนักเรียน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำความดี ตั้งใจเรียนหนังสือ ซึ่งในปีนี้มอบให้ทั้งในกรุงเทพและภูมิภาคต่างๆ รวม แปดแสน ชุด มูลค่า ยี่สิบสี่ ล้านบาท รวมถึงเมื่อถึงวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมาได้เข้าพบนายกรัฐมนตรีที่ตึกไทยคู่ฟ้า เพื่อมอบของขวัญวันเด็กผ่านนายกรัฐมนตรี หนึ่งแสนสองหมื่น ชิ้น ทั้งนี้ได้ฝากถึงเด็กๆและเยาวชนให้ห่างไกลยาเสพติด เพราะจะทำร้ายสุขภาพ โดยให้มีจิตสำนึกตระหนักถึงปัญหา คอร์รัปชันในสังคมที่จะเป็นบ่อนทำลายประเทศชาติ พร้อมย้ำว่ามูลนิธิจะเดินหน้าช่วยเหลือสังคมในทุกๆด้าน ตั้งแต่เกิด แก่ เจ็บ ตาย ตามเจตนารมณ์ของมูลนิธิ
กรุงเทพมหานครนะครับเตรียมที่จะปรับปรุงถนนพหลโยธินตลอดทั้งสายนะครับสร้างถนนสวยให้ประชาชนนักท่องเที่ยวเดินทางได้อย่างสะดวกไร้ผู้ค้าบนทางเท้า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กรุงเทพมหานครมีแผนจัดทำถนนสวยสองสายด้วยการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยหรือป้ายโฆษณาที่ผิดกฎหมายปรับปรุงทางเท้าติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างและกล้อง ซี ซี ที วี เพิ่มเติมซึ่งถนนพหลโยธินยาวไปจนสุดเขตกรุงเทพมหานครจากการสำรวจเส้นทางนี้จากการร้องเรียนของประชาชนพบผู้ค้าหาบเร่แผงลอยบนทางเท้าหลายจุด ซึ่งกรุงเทพมหานครจะจัดการไปทีละจุดนะครับ ทั้งนี้กรุงเทพมหานครได้จัดการไปแล้ว สิบ สายได้แก่ถนนราชดำเนิน ตั้งแต่หน้ารัฐสภาถึงสนามหลวง ถนนราชวิถีตั้งแต่สะพานสังฮีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ถนนศรีอยุธยาตั้งแต่เทเวศถนนราชปรารภ ถนนพระรามหกตั้งแต่ถนนพระรามหนึ่งจนถึงจตุจักรถนนสาทร ตั้งแต่สะพานสาทรผ่านสถานทูตสหรัฐถึงถนนเพชรบุรี ถนนสุขุมวิทบางช่วงนะครับ ถนนพระรามสี่บางช่วง ถนนท่าเตียน ท่าช้าง ถนนพญาไท ตั้งแต่สามย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ และถนนหลานหลวง ตั้งแต่โรงภาพยนตร์ปารีสแยกมหานคร สะพานผ่านฟ้าซึ่งประสบความสำเร็จทุกสาย ถนนมีความสวยงามเป็นระเบียบ ประชาชนและนักท่องเที่ยวสัญจรได้อย่างสะดวก
และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ค่ะ ทางกรุงเทพมหานครตั้งเป้าหมายทำต้นแบบโรงเรียนสู่ความเป็นเลิศ ด้วยสโลแกนเสริมทักษะชีวิตนักเรียน สร้างภูมิคุ้มกันรู้เท่าทันภัยสังคมเมืองกรุงนะคะ เพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับโรงเรียนในสังกัดของกรุงเทพมหานคร ในเรื่องนี้นางผุสดีตามไทย รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กรุงเทพมหานครยังคงเดินหน้าด้านการศึกษาพัฒนาต่อเนื่อง มุ่งเป้าให้โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครสู่ความเป็นเลิศ จะทำโรงเรียนต้นแบบ สิบห้า โรงเรียน โดยกลุ่มเขตละ สอง โรงเรียน รวมอีก สอง โรงเรียนที่อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี คือโรงเรียนวัดมหันนภาราม โรงเรียนวัดปทุมวนารามโดยเป็นเป้าหมายในแง่วิชาการ เด็กนักเรียนต้องได้คะแนนโอเน็ตในกลุ่ม ห้า สาระเกิน ห้าสิบ คะแนน ต้องมีทักษะการอ่านคล่องเขียนคล่องทุกคน และด้านกายภาพของโรงเรียนต้องดูดีปลอดภัย นอกเหนือจากนั้นโรงเรียนสองภาษาที่ปัจจุบันกรุงเทพมหานครมี สี่สิบเอ็ด โรงเรียน จะประเมินผลการปรับระบบให้มีความเข้มข้นขึ้น นอกจากการสื่อสารภาษาที่จะต้องเก่งมากกว่าโรงเรียนปกติทั่วไปแล้ว ยังต้องสามารถอ่านเขียนได้คล่อง ส่วนการใช้ภาษาอังกฤษในโรงเรียนทั่วไปของกรุงเทพมหานครนั้น ได้มอบให้ทุกโรงเรียนหารูปแบบแนวทางในการฝึกฝนทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ เร่งให้เด็กสามารถฟังได้สื่อสารได้เพื่อลดปัญหาจากการจ้างครูต่างประเทศ โดยใช้ศักยภาพที่มีทั้งเครื่องมืออุปกรณ์การสอนต่างๆ โดยสร้างสังคมการสื่อสารภาษาอังกฤษในโรงเรียนอาทิ เปิดการ์ตูนภาษาอังกฤษให้เด็กฟังในช่วงเช้าก่อนเข้าเรียน หรือให้เด็กโรงเรียนนานาชาติเข้ามาเป็นอาสาสมัคร พูดคุยภาษาอังกฤษกับน้องๆในกิจกรรมต่างๆ ให้เกิดความเคยชิน ซึมซับการสื่อสารภาษาอังกฤษได้ ซึ่งก็มีนักเรียนโรงเรียนนานาชาติหลายคนที่สนใจยินดีมาร่วมในกิจกรรมนี้ เพราะเด็กกลุ่มนี้เมื่อก่อนเป็นเด็กนักเรียนที่ทางกรุงเทพมหานครที่ไปเรียนทางด้านภาษา อีกเรื่องนั้นถือเป็นนโยบายที่ดีการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่า ในปีนี้จะให้เด็กกรุงเทพมหานครทุกคนมีโอกาสจับต้องเรื่องของการเพิ่มเวลาเรียนเวลารู้มากขึ้น โดยให้ครูทุกโรงเรียนได้รวบรวมกิจกรรมต่างๆทั้งหมด ซึ่งในบางโรงเรียนมีการทำกิจกรรมอยู่แล้ว เช่นที่มีนบุรี มีบ้านทักษะชีวิต โดยให้โจทย์ครูตามบริบทของแต่ละโรงเรียน ได้คิดกิจกรรมที่จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันพฤติกรรมเสี่ยงทั้งหลาย เช่น เรื่องเพศสัมพันธ์ ยาเสพติด แอลกอฮอล์ การพนัน และเรื่องของความปลอดภัย ต้องสอนให้เด็กรู้จักระมัดระวังตัวเอง เสริมสร้างความรู้เท่าทันในการป้องกันตัวเอง รวมถึงการปลูกฝังในเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
ผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานเขตต่างๆนะครับในกรุงเทพมหานครเร่งเดินหน้าเฝ้าระวังป้องกันโรคไข้เลือดออกที่กำลังแพร่ระบาดในขณะนี้อย่างต่อเนื่อง นางกรรณิกาสังประสิทธิ์ผู้อำนวยการเขตบางพลัดกล่าวว่าด้วยสถานการณ์โรคไข้เลือดออกในกรุงเทพมหานครทำให้มีอัตราผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกเป็นจำนวนมากและมีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทางเขตได้ตระหนักและให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาการระบาดของโรคไข้เลือดออกเพื่อลดอัตราการป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกและให้ประชาชนในพื้นที่มีความรู้ความเข้าใจการควบคุมป้องกันโรคไข้เลือดออกที่ถูกวิธีและเกิดพฤติกรรมในการปรับปรุงสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมไม่ให้เอื้อต่อการเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายตลอดจนสามารถลดปริมาณของลูกน้ำยุงลายได้ ทางเขตจึงร่วมกับทุกภาคส่วนในพื้นที่นะครับจัดกิจกรรมเดินรณรงค์ป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกเพื่อส่งเสริมเพื่อเสริมสร้างความตระหนักส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในการสำรวจและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายแก่ประชาชนโดยจะมีพิธีเปิดกิจกรรมในวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่บริเวณถนนที่บริเวณลาดลาน หน้าพระอุโบสถวัดภานุรังสี ถนนจรัญสนิทวงศ์แขวงบางพลัดจึงขอเชิญชวนประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมตามวันและเวลาสถานที่ดังกล่าว ขณะเดียวกันทางด้านของนายพานุรักษ์กลั่นนุรักษ์ผู้อำนวยการเขตหนองแขมแจ้งว่าเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคไข้เลือดออกทางเขตได้กำหนดฉีดพ่นหมอกควันทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายและแจกทรายอเบตตามแผนการปฏิบัติงานของโครงการกรุงเทพเขตปลอดยุงลายดังนี้ วันที่ เจ็ด มกราคมบริเวณชุมชนเลียบคลองตาปลั่งวันที่ แปด มกราคมบริเวณชุมชนหน้าศาลเจ้าแม่กวนอิมในซอยเกียงประเสริฐและวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ชุมชนเลียบคลองหมื่นแช่มหมู่ สิบสาม ชุมชนสิรินธรกับที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคลองหมื่นแช่มหมู่ที่ สิบสาม โดยในกรณีเดียวกันนี้นางอัชรวดีชัยสุวิรัตน์ผู้อำนวยการเขตคลองเตยเปิดเผยว่าปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกมีสถิติผู้ป่วยเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันและควบคุมการระบาดของโรคไข้เลือดออกในพื้นที่ของชุมชนและโรงเรียนให้ได้ผลจึงได้จัดทำแผนฉีดพ่นหมอกควันกำจัดยุงลายในชุมชน โดยวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บริเวณคลองเตย วัดคลองเตยใน วันที่ สิบห้า มกราคมจะดำเนินการฉีดพ่นหมอกควันกำจัดยุงลายในชุมชนร่มเกล้า
ทางสำนักงานเขตพระนครนะคะได้มีการเตือนในการตรวจสอบรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยผู้พิการโดยหากพบว่าไม่ถูกต้องนะคะจะมีการแก้ไขภายในวันที่แปดนี้ นายสมชัยไตรพิทยากุลผู้อำนวยการเขตพระนครกล่าวว่าตามที่สำนักงานเขตพระนครได้เปิดให้มีการลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยผู้พิการเมื่อวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่ผ่านมา ซึ่งทางสำนักงานเขตได้ปิดประกาศรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยผู้พิการไว้ที่บอร์ดประชาสัมพันธ์บริเวณด้านข้างศูนย์บริหารเงินออมสำนักงานเขตพระนครรวมทั้งประกาศในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอก ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช พระนครเรียบร้อยแล้ว จึงขอให้ผู้ที่ได้ลงทะเบียนไว้ในช่วงเวลาดังกล่าวตรวจสอบรายชื่อและความถูกต้องโดยหากชื่อสกุลหรือที่อยู่ไม่ถูกต้องหรือสงสัยว่าชื่อของตนตกหล่นให้เร่งติดต่อทางเจ้าหน้าที่เพื่อทำการแก้ไขภายในวันที่แปดมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ฝ่ายพัฒนาชุมชนชั้นสี่ อาคารสอง สำนักงานเขตพระนคร ติดต่อสอบถามทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สอง แปด เก้า ศูนย์ หก หก ต่อหมายเลขภายในที่ หก ห้า แปด ห้า และ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง สาม หก หก เจ็ด ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกา
ช่วงนี้ไปติดตามบอกกล่าวเล่าเรื่องกรุงเทพมหานครนะครับ
ผู้อำนวยการเขตสายไหม ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธา เก็บผักตบชวาคลองหม้อแตก เพื่อเปิดทางระบายน้ำ และขุดลอกท่อระบายน้ำบริเวณชุมชนเทียนสวนพัฒนา สามสิบสาม เพื่อลดการอุดตันท่อระบายน้ำ ผู้อำนวยการเขตบางกอกใหญ่ ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธา กลุ่มงานระบายน้ำ ดำเนินการแก้ไขผิวจราจรที่ชำรุด บริเวณถนนจรัญสนิทวงศ์ แถวสะพานข้ามคลองมอน เพื่อความปลอดภัยของผู้ที่สัญจรไปมา ผู้อำนวยการเขตดุสิตให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดดำเนินการล้างถังรองรับขยะบริเวณถนนพระรามที่ห้า ถนนนครชัยศรี ถนนสุคันธาราม ถนนสุโขทัย และบริเวณถนนสวรรคโลก เพื่อลดเชื้อแบคทีเรียและดับกลิ่นขยะสะสม ผู้อำนวยการเขตบึงกุ่มให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาดำเนินการซ่อมแซมบ่อพักและฝาบ่อพักท่อระบายน้ำบริเวณถนนนวมินทร์เพื่อความปลอดภัยของประชาชนที่สัญจรไปมา ผู้อำนวยการเขตบางพลัดมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารเร่งขุดลอกคูคลองบริเวณซอยจรัญสนิทวงศ์ เก้าสิบหกทับสอง แยก หก เพื่อลดการสะสมของสิ่งสกปรกและเพื่อเปิดทางระบายน้ำ
ช่วงนี้มาตรวจสอบสภาพอากาศจากทางฝนฟ้าพยากรณ์ค่ะ สำหรับบริเวณความกดอากาศสูงปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ประกอบกับมีกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับสูง พัดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือในตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศหนาวเย็น โดยทั่วไปมีหมอกในตอนเช้า ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง โดยเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วย สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อนพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนน้อย อันหนึ่งบริเวณของความกดอากาศสูงกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน ได้แผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศจีนตอนใต้แล้ว โดยคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออก เหนือตอนบนของทะเลจีนใต้ตอนบนในวันพรุ่งนี้ด้วยลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศหนาวเย็นลง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
ไปดูพยากรณ์อากาศรายภาคนะครับ ภาคเหนือมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาบางพื้นที่นะครับ ทางตอนบนของภาคอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบหก องศาเซลเซียส ส่วนตอนกลางอากาศเย็นนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศานะครับ อุณหภูมิ สามสิบ สูงสุดนะครับ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศา สำหรับบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ในภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา โดยอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณของยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ภาคกลางนะครับ อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบ องศานะครับ สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ในภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบ สี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร
ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนบางแห่งนะครับร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมาลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ในภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศานะครับ สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามต่อค่ะ